ว่าไงครับ RatchetBoy นะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้โพสต์ลง Community ใน YouTube ของช่องผมไปว่า this thing is a monster และผมหมายความว่าอย่างนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะด้วยขนาดของหน้าจอนะครับที่ยาวถึง หกจุดแปด นิ้ว ความเร็วในการประมวลผล refresh rate ของตัว display ความจุของแบต this thing is really a monster คลิปนี้ผมจะมาบรรยายเครื่องให้ฟังนะครับ ในฐานะของคนที่นานๆทีจะเปลี่ยน smartphone ทีนะ ต้องขอบอกก่อน คลิปนี้ไม่ใช่คลิปรีวิวนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นเหมือนกับการบอกภาพรวมของมือถือเครื่องนี้นะฮะ เดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวตามมาทีหลังนะครับ so นี่คือ smartphone เรือธงตัวล่าสุดของทาง Samsung นะครับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra เครื่องนี้นะครับมาพร้อมกับชิป Snapdragon แปด Gen สาม เร็วระดับ MONSTER ก็เหมือนที่บอกไปนะครับ ขนาดหน้าจอของเครื่องนี้วัดจากแนวทะแยง ความยาว หกจุดแปด นิ้ว เมื่อเทียบกับ Galaxy เจ แปด เครื่องก่อนของผมนะครับ เครื่องนี้ใหญ่มาก ผมคิดว่ามือผมก็ไม่ได้เล็กนะครับ แต่คิดว่าเพราะใช้ตัว เจ แปด เนี่ยมานานก็เลยชินกับมือถือตัวกระจิตเดียวเนาะ เลยยังไม่ชินกับเจ้าสัตว์ประหลาดนี้เท่าไหร่ หน้าจอของ S ยี่สิบสี่ Ultra ตัวนี้นะครับ เป็นแบบ flat display ซึ่งอันนี้ผมชอบมาก ผมไม่ค่อยชอบหน้าจอที่ด้านข้างๆเนี่ยมันจะโค้งไปหาตัวเครื่องสักเท่าไหร่ ผมชอบแบบแบนๆอย่างนี้มากกว่า ความละเอียดของหน้าจอนะครับ สามารถปรับได้ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซล ซึ่งความเห็นส่วนตัวนะครับ ในฐานะที่ผมเป็น developer คนหนึ่งเนี่ย ไม่ว่าจะด้วยเรื่องความชัดของหน้าจอเวลาที่เรามองจอเนอะหรือเรื่องการประหยัดแบต การ optimize ต่างๆ ด้วย performance ของเครื่อง ผมว่า หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลเนี่ยก็ถือว่าเพียงพอแล้ว อันนั้นคือ max สุดของผมแล้ว แต่ว่าทาง Samsung ก็ให้มาถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ โคตรชัดระดับ Monster Thank you ครับ Samsung หน้าจอ display นะครับ มี refresh rate ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็สามารถปรับความสว่างได้สูงสุดถึง สองพันหกร้อย nits Again โคตรเร็ว โคตรสว่างระดับ Monster smartphone ตัวนี้นะครับ มีความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ hour Monster Level ไอ พี rating ของตัวเครื่องนี้นะครับ อยู่ที่ ไอ พี หกสิบแปด ถ้าเกิดใครยังสงสัย ใครยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับ ไอ พี rating นะครับ แนะนำให้ไปดูคลิปของช่อง เอ็ม เค บี เอช ดี ก็จะมีสอนเกี่ยวกับ ไอ พี rating อยู่ หรือจำง่ายๆครับ ตัวเลขแรกไว้กันของแข็ง ตัวเลขหลังกันของเหลว ยิ่งตัวเลขมากก็ยิ่งกันมาก แต่ว่าตัวผมยังไม่พร้อมเอามือถือไปจุ่มน้ำหรือว่าเอาตะปูมาขูดหน้าจอแบบ Jerry Everything นะครับ อันนี้ผมซื้อมาใช้เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดทาง Samsung อยากจะส่ง smartphone มาให้ทดสอบก็ไม่ว่ากันนะครับ เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้นะครับ สามารถอยู่ใต้น้ำความลึก หนึ่งจุดห้า เมตร ได้ถึง สามสิบ นาที แต่ว่าถ้าให้ดีก็อย่าทำตกน้ำเลยดีกว่านะฮะ มาเคสเขาบอกว่าหน้าจอของตัว S ยี่สิบสี่ Ultra นี้นะครับ มีตัวเคลือบกันแสงสะท้อนไว้ด้วย น่าเสียดายที่ผมแปะฟิล์มไปแล้วก็เลยทดสอบไม่ได้ ผมก็ไม่รู้จะทดสอบยังไงดีเหมือนกัน อันนี้แอบเซ็งหน่อยๆ ต้องขอโทษด้วยนะครับ ตัวเครื่องนะครับมาพร้อมกับปากกา S Pen ไว้สำหรับจดโน้ต หรือว่าเอาไว้ select รูปภาพ เอาไว้ select text ต่างๆ เวลาต้องการหาข้อมูลนะ เอาไว้จะลองหลายๆอย่างแล้วจะเอามารีวิวให้ฟังนะครับ ในส่วนของพอร์ตนะครับ พอร์ตชาร์จจะเป็น ยู เอส บี Type C Obviously เดี๋ยวนี้อะไรๆก็ ยู เอส บี Type C นะฮะ แต่ว่ามือถือรุ่นใหม่ๆ รวมถึงตัวเครื่องนี้นะครับ ไม่มีพอร์ตแจ็ค สามจุดห้า ไว้สำหรับเสียบหูฟัง อันนี้ผมแอบเซ็งมาก แต่ว่าเอาไว้มาดูการใช้งานกันอีกทีนะครับ พอร์ตใส่ซิมการ์ดนะครับ สามารถใส่ซิม Physical ได้ สอง ซิม ตัวเครื่องสามารถอ่านซิมได้แค่ สอง ซิมเช่นกัน ก็คือเราต้องเลือกว่าเราจะใส่ซิมการ์ดแบบ Physical สอง ซิม ใส่ Physical หนึ่ง แล้วก็ eSIM อีก หนึ่ง หรือว่าจะใส่ eSIM สอง เลย อันนี้ก็คือต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ระบบปฏิบัติการหรือ โอ เอส ของตัวเครื่องนี้นะครับ ตอนนี้เป็น Android สิบสี่ กำลังมี สิบห้า มา แต่ว่ายังเป็น เบต้า อยู่ อยากรู้เหมือนกันว่าจะมีฟังก์ชันอะไรสนุกๆใหม่มาบ้างนะครับ แล้วก็ทาง Samsung เนี่ยเขารับประกันว่าจะ support ระบบปฏิบัติการไปอีก เจ็ด ปี ก็คือถ้าเกิดเราใช้ smartphone ตระกูล เอส ยี่สิบสี่ นะครับ จะสามารถอัปเดตระบบไปได้อีก เจ็ด ปีเลยทีเดียว Thank you Samsung for this ทีนี้มาถึง part ความรู้สึกตอนที่ผมได้ smartphone เครื่องนี้มาครั้งแรกนะครับ ภายในกล่องเขาไม่มีอะแดปเตอร์ชาร์จมาให้ อันนี้ผมแอบเซ็งนิดนึง บริษัท smartphone ต่างๆ เขาบอกว่าพยายามลดโลกร้อนใช่ไหม โอเค ในฐานะคนที่นานๆจะเปลี่ยนมือถือสักทีนะครับ อะแดปเตอร์ตัวเก่าของผมเนี่ยมันยังเป็น ยู เอส บี Type A อยู่เลย แล้วสายที่ทาง Samsung ให้มาเนี่ยมันเป็น ยู เอส บี Type C ไปยัง ยู เอส บี Type C ก็คือผมต้องหาซื้ออะแดปเตอร์อันใหม่ หรือไม่ก็ใช้สาย ยู เอส บี ที่หัวข้างนึงเป็น Type A แล้วก็หัวอีกข้างนึงเป็น Type C แบบนี้นะครับ ต่อมาคือเรื่องน้ำหนัก มือถือเครื่องนี้หนักมาก มันไม่ได้หนักในเรื่องของน้ำหนักในฐานะมือถือนึกออกไหมฮะ ก็คือตัวผมนะครับใช้ Galaxy เจ แปด เนี่ยมา ห้า ปีได้ ผมเนี่ยที่เพิ่งออกมาจากมือถือโบราณ มันโบราณตั้งแต่วินาทีที่ผมซื้อมามาด้วยซ้ำ แล้วมือถือเครื่องนั้นเนี่ยมันเบากว่าเครื่องนี้มาก พอผมได้มือถือเครื่องนี้มาครั้งแรกเนี่ย ผมรู้สึกว่ามือถือแล้ววะหนักจัง เครื่องใหม่นี้นะครับนับว่าหนักมาก ผมไม่อยากทำมันตกแน่ๆ มือถือเครื่องนี้นะครับแพงกว่าคอมพิวเตอร์ผมอีกนะ ก็ภาพรวมของสัตว์ประหลาดตัวใหม่จากทาง Samsung นะครับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra ก็จะประมาณนี้นะครับ เอาไว้ผมจะทำคลิปรีวิว smartphone เครื่องนี้ตามมาทีหลังนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็รอติดตามชมกันได้นะฮะ ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ